จาะลึกแชร์เคล็ดลับนะคะของความสำเร็จสำหรับคนที่อยากจะพลิกชีวิตนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะเข้าคอร์สฟรีนะคะ คอร์สที่ชื่อว่า The Magic นะ The Magic Aura คุณสามารถที่จะเข้าไปขอเรียนฟรีนะคะ ในลิงก์กลุ่มนะคะ ครูก็มีคอร์สรองรับสำหรับนะคะ FC แฟนคลับ ลูกศิษย์ลูกหาของครูออร่านะคะ ในค่ำคืนนี้นะ ครูเล่าถึงการเจอความลับ การเจอ เคล็ดลับนะของการที่เป็นจุด ที่เปลี่ยนชีวิตเลยเป็น key นะคะ เป็นกุญแจ สำคัญนะคะ ที่ทำให้ตัวครูเนี่ยนะคะ ได้มีวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ ติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดดาวไว้ด้วยนะคะเราก็จะมีการส่งดาวให้ครูได้ด้วยนะคะ เวลาที่ครูออกมาไลฟ์ครั้งหน้านะคะ ครูกำลังเตรียมตัวที่จะกลับมา active นะคะ ในการไลฟ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ช่วงนี้ทำไฟล์เสียงไปก่อนเนาะนะคะ เป็นเพื่อนกันนะคะยามค่ำคืน